สวัสดีค่ะพบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ เรามีปาร์ตี้กันนะคะที่บ้านนะคะญาติญาติมารวมกันที่สลันบ้านสวนนะคะ เรามีอะไรกินกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะค่ำนี้ค่ะ ปาร์ตี้เล็กๆของครอบครัวเรานะคะญาติญาติมารวมกันที่บ้านสลันบ้านสวนนะคะมาดูคุณยายมาเยี่ยมคุณยายแล้วก็จะรับคุณยายกลับบ้านด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ เนื้อโคขุนนะคะเนื้อโคขุนนะคะ เนื้อโคขุนวันนี้เราจะจุ่มเนื้อโคขุนกันนะคะ จากสกลนคร เนื้อโคขุนจากสกลนครนะคะ ลูกๆหลานๆมานะคะ สมาชิก อร่อยไหมลูกน้องพัดอร่อยไหมครับ ยังไม่ชิมเหรอลูก น้องพีทบอกอร่อยเหรอลูก อร่อย อร่อย เนื้อโคขุนอร่อยนะคะนุ่มมากเลย ละลายในปากนะคะละลายในปากพ่อสาธิตการกินหน่อยสิพ่อ สาธิต
เนื้อมันเหนียว
การจุ่ม คุณยายกินหรือยังกินข้าว ได้อะไรกินจ้า
เขาซื้อเอาเบิด
ซุปอะไรนะ
ซุปเผ็ด
ซุปเผ็ดตะไคร้เนาะซุปเผ็ดตะไคร้ เผ็ด เรา เดี๋ยวรอคุณลุงคุณป้ามาจากศรีบุญเรืองนะคะจะมาสมทบอีก ครอบครัวหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็กินรอไปก่อนนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะคุณลุงกับคุณป้ามาจากศรีบุญเรืองนะคะ อันนี้ลุงโยนนะคะมาจากศรีบุญเรือง เพิ่งมาถึงนะคะ นี่ป้ายา
ค่าสูบยา
กินอะไรคะคุณป้า
แกงหวายอร่อย
แกงหวายกับ
อร่อยมาก
อะไรนะเนี่ย
ดักแด้
ดักแด้ แกงหวายอร่อยแล้วก็ซุปเห็ดตะไคร้
เห็ดไข่เผ็ดเผ็ดทั้งเผ็ด
เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
แม่บอกว่าให้ใส่หน่อย บางทีก็ให้ใส่ ครึ่งหน่วย
ปาร์ตี้เล็กๆของเรานะคะความสุขของเรานะคะ ครอบครัว เครือญาติมาเจอกันนะคะ น้องพีมีเด็กตัวเล็กๆมาด้วยนี่น้องพีพี สวัสดีครับน้องพีพี น้องพีพีเพิ่งตื่นนอน กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะทุกคน อิ่มอร่อยด้วยกันค่ะ ค่ะก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าเรา ในเครือญาตินะคะพากันมารวมญาติกันนิดนึงนะคะที่สลันบ้านสวนทำกับกุ้งกับข้าวกินกันนะคะความสุขเล็กๆของเราค่ะวันนี้ขอจบแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย